ภาพที่เห็นอยู่นี่คือ ภายในสนามบินกาลกัตตา วันนี้คณะกองทัพธรรมธรรมยาตรา จะเดินมานมัสการสังเวชนียสถาน4ตำบล ออกจากกรุงเทพเมื่อเช้า 6:50 ถึงที่นี่ 8:04 น.แต่ว่าที่เวลาที่นี่นั้นน่ะจะช้ากว่าเมืองไทย1 ชั่วโมงครึ่ง ไม่รู้รัฐอะไรกับสนามบินกาลกัตตาเมืองเจริญพอสมควรตอนนี้กำลังรอรับของอยู่ จะมา นมัสการสังเวชนียสถาน4ตำบล9 วัน นี่คือคลิปแรกที่ถ่ายที่สนามบินนี่แหละ กำลังรอของอยู่ มากัน100 กว่าคน มีหลายคณะ จะเที่ยวด้วยกันวันนี้จะไปพักที่วัดไทยพุทธคยาไง รับของเสร็จแล้วก็จะนั่งรถอีกประมาณ 4-5 ชั่วโมงไปที่ พุทธคยาแล้วก็นอนที่นี่คืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ค่อยเดินทางไปเที่ยวต่อ วันนี้กำลังรอของ ไทยเรียกสายพานทางนี้เรียกเบล นี่ก็เรารับของเสร็จแล้ว ก็กำลังจะ พากันไปขึ้นรถแล้วก็ไปที่สนามบินเขาบอกว่านั่งรถอีกหลายชั่วโมงอยู่กว่าจะถึงที่หมาย สนามบินนี่ใหญ่แต่ว่าค่อนข้างจะ ทึนทึกคนน้อยก็ตามสูตรอินเดียแหละสไตล์อินเดีย ไม่ค่อยสะอาด มาตรฐานอินเดียก็แบบนี้แหละ นี่คณะมาหลายคณะ แต่คนไทยทั้งนั้นเลย อันนี้สายพานรับของ เนื่องจากวันนี้คนมาน้อยก็ต้อง เข็นรถเองเลย ไม่มีลูกศิษย์ วันนี้เป็นพิธีกรเองถ่ายเอง กำกับเอง นะ ส่วนใหญ่ก็ดีหน่อยก็คนไทยมาเยอะ พูดกันรู้เรื่อง มาที่นี่เลยรู้ประโยชน์ภาษาอังกฤษ อันนี้จะออกจากสนามบินแล้วเดี๋ยวจะไปขึ้นรถ บัสมารอแล้ว โอ้ ทุลักทุเลเหมือนกันมาอินเดียคราว แต่ยังดีหน่อยที่มีคนไทยเยอะยังคุยกันรู้เรื่อง ใช้ภาษาใบ้คุยกันก่อน เดี๋ยวปีหน้าจะพาลูกทัวร์ชุดใหญ่มา พระธุดงค์สมัยก่อนกว่าจะไปเมืองไทยท่านใช้เวลาเป็นเดือนในเรามาแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้ว อันนี้จะให้ชมบรรยากาศการเอาของเข้ารถ เนี่ยเป็นสัมภาระมาอินเดียไม่ได้แค่มาไหว้พระสัมภาระ มากเหมือนกันนี่ ดู เด็กรถเนี่ยต้องของไปวางไว้อย่างเงี้ย <laughs> อันนี้เรามาดูเบื้องหลังการมาท่องเที่ยวว่าเหนื่อยแค่ไหน <laughs> ของซ้อนเข้าไปอย่างนี้แหละมาอินเดียนี่อินเดียของแท้ ส่วนใหญ่ไม่มีใครมาถ่ายอย่างนี้หรอกเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เนี่ย บรรยากาศจริงๆเป็นอย่างนี้
Okay, we talk later. I want to
แต่ละคนเนี่ยหอบมา 9 วันเนี่ยหอบมาเยอะเหลือเกิน
7C.
เนี่ย ท้ายรถ บัสของอินเดียเป็นอย่างเงี้ย ขณะนี้เราได้อยู่บนรถแล้วรถบัสที่จะพาไปพุทธคยาจากสนามบินโกลกัตตา คนไทยจะเรียกว่ากาลกัตตาแต่สำเนียงอินเดียก็ออกเสียงว่าโกลกัตตา นี่ชอบใจแท็กซี่รุ่นโบราณ เมืองไทยไม่มีรุ่นอะไรแอสตันมาตินหรือเปล่าไม่แน่ใจ เหลืองๆคล้ายๆรถโฟล์กแต่ไม่ใช่โฟล์ก น่าจะเป็นแอสตันมาตินดูตราข้างหน้า เพราะเคยเป็นเมืองขึ้นอังกฤษน่าจะใช่ ด้านหลังเป็นอะไรก็ไม่รู้ นี่คืออินเดีย ดูใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวเดินทางออกอีกประมาณ 6-7 ชั่วโมง รถจะออกแล้ว โอเคเด็กรถเยอะเหลือเกิน <laughs> ขณะนี้เวลา 9:30 น.ที่ประเทศไทย อินเดียคือ 8 โมง อินเดียช้ากว่าไทยอินเดียที่เมืองนี้ช้ากว่าไทย1 ชั่วโมงครึ่ง ด้านหน้ามีวัตถุมงคลเหมือนไทยเพียบเลย ไอ้ที่สงสัยไทยเลียนแบบอินเดียมากกว่าเนี่ย <laughs> นี่เมืองโกลกัตตาจะไปพุทธคยาไม่รู้รัฐไหนเหมือนกันเพราะประเทศเขาใหญ่ เดี๋ยวต้องกลับไปดูแผนที่ใหม่ ถึงที่พักก่อนจะเช็คพิกัดตอนนี้ ดูเมืองเขาไปก่อน ขณะนี้เรากำลังไปที่พุทธคยา จากเมือง Kolkata พุทธคยาน่าจะอยู่รัฐพิหารน่าจะเป็นการเดินทางคนละรัฐ เขาบอกว่าเดินนั่งรถประมาณ 5-6 ชั่วโมงว่างั้น อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่นั่งรถหลายชั่วโมงมากไปถึงนั่นเย็นเขาว่าอย่างนั้นน่าจะเป็นการนั่งรถข้ามรัฐ เมืองนี้เจริญพอสมควรเทียบอินเดีย แต่ว่ามันก็สไตล์อินเดียแหละ เขาจะชอบเปิดแตร เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่มา ก็ขอถ่ายวีดีโอไว้วันนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน 2556 วันศุกร์ เวลาที่นี่ประมาณ 8 โมงกว่าๆน่าจะ 8 โมงครึ่งแล้ว เวลาที่นี่จะช้ากว่าเมืองไทย 1 ชั่วโมงครึ่ง ดูเวลาเช็คเวลาจากสนามบินช้ากว่าเมืองไทย 1 ชั่วโมงครึ่ง เนี่ยทางก็เป็นอย่างนี้ ใน เวลาบ่าย 3 โมงเย็น ระหว่างทางที่เราจะไปพุทธคยา จาก Kolkata ก็มาแวะ ห้องน้ำที่ ร้านอาหารริมทางตรงนี้ คนขับ รถทัวร์เขาแวะให้ ที่นี่มีแต่ร้านขายน้ำชากับอาหารไม่มีกาแฟเลย ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกครั้งหนึ่งเคยมาที่นี่ ด้านหลังเป็นภูเขา ไกลรู้งาน นั่งรถ10 กว่าชั่วโมง กว่าจะไปถึงระยะทาง 450 กิโลแต่ว่าอินเดียนั้นแซงลำบากมากคนขับรถเขา ไม่ค่อยหลีกทางให้กัน คาดว่าถึงที่พักประมาณ 1 ทุ่ม อันนี้ ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก รถบัสของเราอยู่นู้นข้างหลัง อันนี้รถเก๋งอินเดีย มาอินเดียนี่เขาจะเปิดแตรขอทาง ถ้าเมืองไทยโกรธกันตายเลย อินเดียเปิดตลอด อ้าว แวะตรงนี้ขอถ่ายรูป เขาทำอาหารของเขาหน่อยนี่ไก่ย่าง ไก่ย่าง KFC แท้เลยเนี่ยไก่ย่างเนี่ยไม่มีใครซื้อเลย ไม่รู้แผ่นอะไรไม่รู้ตรงนั้น ขาวคนไทยมาสั่ง ได้นางแบบนายแบบแล้ว
นี่เป็นการทำจัปาตีค่ะ จัปาตีจะเป็นแป้งของอินเดียนะคะเขาจะมาทานจิ้มกับ แกงต่างๆค่ะ อันนี้เรียกแป้งจัปาตีค่ะ
แป้งจัปาตีไม่ใช่สปาเกตตี้นะ
จัปาตีค่ะ
นั่นสปาเกตตี้คืออาหารอิตาลี ยาวๆเส้นยาวๆมันก๋วยเตี๋ยวฝรั่งนั่นน่ะ โอเค เนี่ย อันนี้ต่อไปก็มาดูพิซซ่าฮัทสไตล์อินเดียเนี่ย ไม่รู้เรียกอะไรแต่เขาเรียกว่าพิซซ่าฮัทอินเดียกันแล้วกัน มีเครื่องปรุงคล้ายๆพิซซ่าฮัท ชมภาพที่จะไม่ได้เห็นง่ายๆนี่อาหารอินเดีย โชเฟอร์เขามา แวะถ่ายแวะกินข้าวก็เลย ดูอาหารเนี่ย คล้ายๆพิซซ่าอินเดียเนี่ย พ่อครัวนั่นเลยไม่มีแม่ครัวเลย ถ้าเป็นไทยมีแต่แม่ครัวอันนี้มีแต่พ่อครัวเลยแปลกมากหาผู้หญิงไม่เจอสักคนเลย
ไม่เงินก็จ่ายไปแล้วยังไม่มาเลยอะชา
ชปตี
จ่ายแล้ว ชาไม่มาก็เอา เออ
นกรุณาหิสมาคตโต โอเทสิโยสุชนะตังกมรังวสุโร วันตามหังตมรณังศิรสาโอทัสสะ สมิทาโส วะพุทโธเมสามิกิสโร พุท